กินกับผักขมแซ่บแซ่บพี่น้องจ้า อืม อืม อันปลาหมึกเป็นห่วงๆมาก ยำอืมยำ จับห้าง จับห้าง มาเด้อ อัน ใส่อันปูอัดใส่อันกุ้งสดมีทั้งกุ้งสดกุ้งดิบ อืม อืม อืมกุ้งสดก็มี ผัวเอิ้น ผัวข่อยติดข่อยแห้ง เอิ้นไปไสก็เอิ้น ไปเฮ็ดงานกับ โทรศัพท์ข่อย บ่เคยมีคนอื่นโทรหามีแต่ผัว เออ ผัวข่อยมันซื้อให้ข่อย ไอโฟน นั่นสิบหก สิบหก แต่ก็บ่ แต่ก็บ่มีไผโทรหาดอกมีแต่ผัว <laughs> บ่ปากบ่ไหล มามามา กินนำกันพี่น้องจ้าน้ำยำก็แซ่บ อืม หยุดมันก่อนเอาในกุ้งสดๆนี่ ใส่อันหอมกระเทียมซอย ข่อยเฮ็ดแบบลูกทุ่งคักเด้ สะใจแบบว่ามื้อนี้ว่ากะว่าสิบ่เฮ็ดเผ็ดดอกแต่ว่าก็เผ็ดอยู่ อืม อืม กินผู้เดียวแต่ว่าข่อย มันหลุดออกจาก อันนี้กินผู้เดียวเลิศ น้ำลายข่อยแล้วข่อยก็กลืนเป็นคุณยายวรนาถ กินผู้เดียวก็กลืนเองผู้เดียว นี่ กุ้งสุกก็มีน้ำ อืม ไปแล้วนะคะ กินได้แค่นี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ